สวัสดีค่ะ ได้ค่ะเอ่อพิธีกรสองคนนะคะ ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ประเด็นอะไรคะ อ่าค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้มี action อะไรใช่ไหมคะ ค่ะ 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 อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะ <laughs> อ่าที่จริงที่จริงหนูโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็โพสต์เพราะว่าอยากตั้งคำถามเฉยๆเพราะว่าอ่าอันนี้ขออนุญาตพูดชื่อก็แล้วกันเนาะพาดพิงจริงๆหนูก็เคารพท่านน่ะนะคะหมายถึงคุณอาเรวัตน่ะนะคะท่านก็เป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะมีผลงานมากมายทุกคนในบ้านเมืองก็รู้จักท่านดีแต่ว่าทีนี้คุณอาเรวัตท่านก็ต้องยอมรับว่าเวลาท่านแสดงความคิดเห็นอะไรแบบนี้ในสื่อโซเชียลเนาะท่านก็มีช่อง TikTok ของท่านอะไรแบบนี้มันก็จะมีผู้คนสองส่วนนะคะที่เห็นด้วยกับคุณอาแล้วก็ไม่เห็นด้วยแน่นอนแหละว่าสิ่งที่คุณอาเรวัตท่านพูดอ่ะมันก็เป็นทัศนะของท่านมุมมองของท่านท่านก็มีสิทธิ์ที่จะพูดนะคะในมุมของหนูหนูก็มองว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะพูดแต่ทีเนี้ยประเด็นที่ท่านพูดมัน ลักษณะวิธีการพูดหรือการใช้ถ้อยคำมันอาจจะฟังดูรุนแรงไปอย่างเช่นท่านใช้คำว่าขยะแขยง อะไรประมาณนี้หนูก็รู้สึกว่า เอ๊ะเอ๊ะมันมันมันคำพูดที่คุณอาพูดอ่ะมัน ถ้าสมมติว่ามันมีคนเห็นด้วยจริงๆเนี่ยมันก็จะไปไปสร้างความเข้าใจในแบบลักษณะแบบหนูไม่รู้นะหนูอาจจะมองว่ามันจะเป็นการลักษณะเหมือนการเหยียดเรื่องเพศสภาพไหมเพราะว่าหนูก็พยายามมองเนาะในในหลากหลายมิติว่าเอ๊ะการแต่งชุดข้าราชการแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมซึ่งเป็นการจดทะเบียนที่กฎหมายอนุญาตให้ทำมันก็คือเป็นการทำภายใต้กฎหมายนั่นแหละมันจะสร้างความเสื่อมเสียหรือสร้างภาพลักษณ์ ที่ไม่ดีให้กับวงการตำรวจอย่างไรหนูก็หนูก็พยายามมองแต่มันก็ไม่เห็นเมื่อไม่เห็นหนูก็เลยพยายามตั้งคำถามว่าขอเหตุขอเหตุผล หน่อยได้ไหมก็คืออยากรู้เหตุผลว่าทำไม ทำไมคุณอา ถึงมีทัศนะหรือวิธีคิดแบบนั้นเท่านั้นเองค่ะ อืม
ฟังนะ อ่าอ่า ไม่ได้พูดเขาบอกว่าคือการติดเครื่องแบบแหละที่เขาติดแล้วก็
ค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยน่ะเขาน่าจะแบบ ทำไมไม่ใส่ชุดธรรมดาไปล่ะ
หนูหนูอ่าค่ะค่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจอ่ะเนาะหมายถึงว่าเอ่อวันสำคัญของชีวิตอ่ะทุกคนจะมีวันสำคัญของชีวิตไม่กี่วันหรอกถ้าอย่างอย่างเป็นคนทั่วไปแล้วก็เอาอ่าถ้าเป็นผู้ชายก็วันแต่งงาน วันบวชวันรับปริญญาประสบความสำเร็จแล้วหนูก็รู้สึกว่าวันที่เราได้ไปจดทะเบียนสมรสน่ะไม่ว่าจะเป็นการสมรสเท่าเทียมหรือสมรสของชายหญิงปกติมันคือวันแห่งความภาคภูมิใจอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นวันที่มีเกียรติสำหรับชีวิตเรา มันไม่ต่างจากวันที่เราจบนายร้อยตำรวจหรอก เราก็อยากจะแสดงความภาคภูมิใจว่า เนี่ยมันเป็นวันที่มีเกียรติอีกวันหนึ่งของเรา เราก็อยากจะใส่ชุดที่มีเกียรติของเราไปไปไปทำอะไรในวันที่มีเกียรติหมายถึงว่าไปจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องปกติอะไม่งั้นไม่งั้นเราจะเห็นภาพแบบ แบบเอ่อข้าราชการที่เขาเวลาเขาแต่งงานการชายหญิงนะคะ อย่างตำรวจเนี่ยก็มีลอดซุ้มกระบี่ มีอะไรกันก็แต่งชุดข้าราชการตำรวจข้าราชการตำรวจก็ไปยินดีไปร่วมแสดงความยินดี กันก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอะนะคะ ในมุมของหนูหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มัน มันควรแก่การตำหนิเออถ้ามันเป็นการใส่ชุดข้าราชการไปทำอะไรในลักษณะเออถ้ามันเป็นเรื่องของการไป ไปทำอะไรที่มันน่าเกลียดเป็นเรื่องของเซ็กไปเลยอะไรเงี้ยหนูจะหนูจะเห็นด้วยว่าเอ้ยมันควรตำหนิอย่าทำแบบนี้นะมันทำให้เสื่อมเสียเกียรติเจ้าหน้าที่ตำรวจ อะไรแบบนี้แต่แต่แต่กับเคสเนี้ยหนูไม่เห็นนะครับว่ามันน่ารังเกียจยังไง อันเนี้ยอันเนี้ยหนูหนูมองไม่เห็นจริงๆ
คือก็ก็พยายามจะหาเหตุผลแล้วถูกไหมต้องค้นหาเหตุผลในตัวเองว่าเอ๊ะ มันติตรงไหนมันดีตรงไหนมันเป็นความอย่างไรมีข้ออะไรที่ว่าเออมันก็อาจจะบ้างเล็กๆซึ่งต้อง ต้องระวังบ้างไหมฮะ มันมีการ ที่ ที่รู้ว่าเรา
ไม่รู้สิถ้ามันเป็นเชิงของการวาบหวิวเนาะแต่งแบบแต่งก็แต่งแบบไม่เรียบร้อยว่าวาบหวิววิวใส่ครึ่งท่อนท่อนอ่าท่อนล่างใส่ชุดข้าราชการท่อนบนถอดโชว์อะไรเงี้ยอันนี้หนูจะรู้สึกว่าอันนี้ต่างหากที่มันควรหรือที่สังคมซีเรียสนะหนูมองว่าสังคมส่วนใหญ่ที่เขาซีเรียสกับกับตำรวจนะหนูขออนุญาตพูดตรงๆ ไอ้เคสแบบนี้มันไม่น่าซีเรียสเท่ากับเคสที่แบบเราใส่ชุดข้าราชการแล้วเราไปเอาเปรียบประชาชนนะ เวลามีข่าวแบบที่เราเห็นข่าวตำรวจรีดไถอย่างเงี้ย เจ้าที่ตำรวจไปรีดไถเงินอย่างเงี้ยหรือไปทำอะไรที่มันเป็นการทำผิดกฎหมายเสียเสียเองในในเอ่อในขณะที่คนที่เป็นตำรวจควรจะต้องพิทักษ์กฎหมายใช่ไหมอันนี้ต่างหากเป็นเครื่องที่ควรซีเรียสและหนูรู้สึกว่าอันนี้คือการทำลายเกียรติของตำรวจ แต่ไม่ใช่ด้วยการไม่ใช่ด้วยการแต่งชุดไปไป ไปไปจดทะเบียนในความรู้สึกหนูนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกหนูเหมือนกันก็ยืนยันนะคะยืนยันต่อให้หนูไม่เห็นด้วยกับคุณอาแต่หนูก็รู้สึกว่าคุณอาเรวัตท่านก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าเมื่อท่านแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลในที่สาธารณะท่านก็ท่านก็ต้องย่อมใจกว้างพอที่จะให้คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ความคิดความเห็นของท่านได้เช่นเดียวกัน
ค่ะคือท่านบอกว่าท่านติดท่านใส่เครื่องแบบแล้วเป็นห่วง งไง คือถ้าเกิดไปเปิดเผยเรื่องความรัก
เอาแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นงานแต่งงานอะสมมติหนูถามในเชิงกลับกันในเคสที่เป็นงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวที่เป็นชายหญิง โดยทั่วไปอ่ะเจ้าบ่าวเป็นข้าราชการตำรวจอย่างเงี้ยแล้วเจ้าบ่าวหอมแก้มหรือแม้แต่จูบเจ้าสาวอย่างเงี้ย จะมีจะมีคนรู้สึกว่ามันน่าขยะแขยงหรือรังเกียจเท่ากับเคสที่เป็น แอล จี บี ที คิว ไหมถ้าหนูตั้งคำถามด้วยมาตรฐานเดียวกันน่ะ อ่ะหนูว่าแน่นอนคุณก็ต้องมองว่าในเคสที่เป็นชายชายเนี่ยดูน่ารังเกียจและน่าขยะแขยงกว่าเคสที่เป็นชายจริงหญิงแท้อยู่แล้วเพราะว่าโดยส่วนหนึ่งสังคมไทยก็มีอคติไม่มากก็น้อยต่อคู่รักที่เป็น แอล จี บี ที อยู่แล้วและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่หนูก็พอเข้าใจได้ว่า บางท่านท่านก็ยัง คือกฎหมายมันเปิดกว้างแล้วแหละแต่ด้วยจารีตด้วยอะไรหลายอย่างของความรู้สึกแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดคนมันยังตามกฎหมายไม่ทันหนูก็เข้าใจได้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมองอ่ะอ่ะถ้าหนูพูดแบบแฟร์ๆแต่ว่าถ้ามันเป็นการมองโดยส่วนตัวปัญหามันก็ไม่ได้เกิดหรอกแต่ถ้ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลอ่ะก็ต้องก็ต้องก็ต้องรับ feedback ได้เหมือนกันนะถ้ากระแสคนที่เขาจะไม่ไม่เห็นด้วยกับคำพูดของท่านอะไรอย่างเงี้ยอืม
แพรรี่ไปตั้งคำถามสังคมคำตอบมันมีคำชี้แจงเพิ่มเติมมาว่า
ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยแล้วก็หนูไม่หนูไม่ทราบว่าตัวคุณอาเองเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะแต่ว่าอันนึงที่หนูเห็นที่หนูเห็นที่มีคนมาตอบแล้วหนูก็ก็พอเข้าใจก็คือมันเป็นเรื่องภาพลักษณ์ เขามองว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของการรักษาภาพลักษณ์ขององค์กร น่าจะน่าจะน่าจะประเด็นนั้นนะเพราะว่าถ้าประเด็นอื่นมันมองไม่เห็นเลยอะถ้าเออถ้าเป็นประเด็นเรื่องเรื่องภาพลักษณ์ก็มันก็พอมีน้ำหนักแหละแต่ว่าหนูยังไม่เห็นว่าไอ้ที่เขาทำต่อให้เขาหอมหรือจูบกันน่ะนะก็เขาเป็นคู่รักกันโดยถูกต้องไง ใช่ไหมอะถ้าเขาไม่ได้เป็นคู่รักกันสิถ้าเขาไม่ได้เป็นคู่รักหรือมันมีลักษณะของการเป็นกิจกรรม ร่วมเพศอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะน่ารังเกียจจริงอันนั้นน่าขยะแขยงน่ารังเกียจจริงแต่อันนี้เขาเป็นคู่รักกันและเขาก็จดทะเบียนโดยถูกต้องตามกฎหมายกฎหมายรองรับว่าเขาคือคู่สมรสกันแล้วจะไปขยะแขยงเขาทำไม
เป็นไม่ไม่นะเขาเป็นคู่รักที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่เขาเป็นคู่รักไงแล้วเราไปมีสิทธิ์อะไรเขาเขาเป็นคู่รักที่ต่อไปเนี้ยเขาจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะถ้าเขายังไม่ได้จดไม่ได้หย่ากันอะไรกันเขาจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตายอ่ะแล้วเราจะไปขยะแขยงเขาทำไม
ถ้าเกิดการกิริยาท่าทางเขา มันก็ไม่ได้เกินงามใช่ไหมในมุมของคุณแพรรี่
ไม่ได้เกินงามหนูว่าไม่ได้เกินงามค่ะมันเป็นเรื่องทั่วไปของในลักษณะของการแสดงออกต่อคู่รักของเขา ให้เขาเถอะวันพิเศษของเขาแค่วันเดียวมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นการแบบแต่งชุดเจ้าที่ตำรวจแบบพร่ำเพรื่อไปทำกิจกรรมแบบพร่ำเพรื่อให้เขาเถอะวันจดทะเบียนสมรสหนูว่ามันเป็นวันสำคัญมันเป็นวันพิเศษของเขาว่าแสดงความยินดีกับเขาไปเถอะเอ็นดูเขาเถอะอ่ะเอ็นดูเขาก็ได้อ่ะอย่างน้อยถ้าใช้คำแบบน่ารักหน่อยก็เอ็นดูเขาไปเถอะค่ะ
แต่แล้วพอคุณแพรรี่ออกมาก็เหมือนกับช่วยปกป้อง อะไร กายกายกายก็ชัดเจนเนาะไม่รู้ว่าผู้ผู้ผู้นั้นได้บล็อกตำรวจบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่เขาอาจจะเห็นข้อความหนูแหละเพราะว่าคนแชร์เยอะคนแชร์เยอะอะไรเยอะแต่โดยส่วนตัวไม่ได้มีแล้วหนูก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องให้ใครไม่ว่าจะเป็นคุณอาหรือไม่ว่าจะเป็นท่านตำรวจกับกับแฟนเขาอะนะคะแฟนหนุ่มเขาจะต้องทัก inbox อะไรมาหาหนูส่วนตัวไม่มีเพราะหนูแสดงความคิดเห็นก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบสาธารณะเหมือนกัน หนูต้องการสื่อสารกับสังคมนะคะอันนี้พูดตรงๆที่หนูที่หนูโพสต์ไปหนูต้องการสื่อสารกับสังคมโดยรวมหนูไม่ได้หนูไม่ได้ต้องการจะมีวิวาทะกับตัวคุณอาอันนี้ด้วยความนับถือด้วยความเคารพคุณอานะคะเคารพจากใจจริงเนี่ยเพราะว่าหนูก็นับถือคุณอาเป็นตำรวจที่มีความสามารถเป็นผู้ใหญ่ นับถือของคนนั้นหนูก็แสดงความยินดีกับเขาฉะนั้นหนูว่าไม่ได้โพสต์เพื่อจะวิวาทะหรือจะไปปกป้องส่วนตัวแต่เป็นการโพสต์เพื่อต้องการสื่อสารกับสังคมกับเรื่องนี้ว่าหนูมองแบบนี้แล้วหนูก็หนูก็ทิ้งท้ายส่วนตัวหนูว่าหนูมองว่าเกียรติตำรวจก็คือการที่เราประพฤติตนซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานรับใช้แผ่นดินอันนี้คือเกียรติของข้าราชการมันควรจะไปโฟกัสกันเรื่องนั้นมากกว่า
ก็อาจจะเป็นมุมมองมุมมองหนึ่งนะของแต่ละบุคคลแต่เผอิญมุมมองนั้นถูกเอาออกมาในสาธารณะ
ใช่ค่ะ ไม่ถ้าเราบ่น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 กันอยู่บ้านด้วยพวกกันเองหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะบ่นเห็นด้วยเห็นต่างอ่ะหนูไม่มีหนูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะแต่ว่าเราต้องถ้าเราถ้าเราเลือกที่จะแสดง action หรือแสดง ความคิดเห็นต่อสื่อต่อสาธารณะเราก็ต้องใจกว้างให้คนอื่นเขาวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นเราได้เช่นเดียวกันนะคะมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เออ <laughs> ชัดเจนนะดีเนาะ
ค่ะ
ก็ดูแล้วจะจะเงียบไปไหมเรื่องนี้หรือว่า นี้มันน่าจะมี
มันมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่เลยอย่าคิดว่าเออต้องโต้แย้งกันไปมาหรือว่าต้องถึงกับขั้นว่าอะไรกันแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเราอาจจะเห็นต่างกันเรื่องนี้แต่หลายๆเรื่องเราก็เห็นด้วยกันได้นี่คะมันก็แค่เรื่องเดียวแสดงความคิดเห็นแล้วก็จบใช่ค่ะประชาธิปไตย
ต่าง ต่างมีมุมมองก็เอามาแชร์กันแต่พอเอ่อมุมแสดงความคิดเห็นที่ต่างจากเราเราก็ลองอ่านเข้ามาตรึกตรองดูซิว่าเออมันเป็นไปได้บ้างไหมก็คือเปิดใจซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่ไม่ใช่ว่าเห็นต่างกันแล้วเดี๋ยวต้องมาผูกเวรโกรธเกลียดกันไม่ใช่นะหนูก็ไม่ได้ไปรู้สึกว่าถ้าหนูเห็นต่างกับใครแล้วหนูจะต้องไปต้องไปโกรธใครอะไรใครไม่ใช่เราแค่เห็นต่างเรื่องนี้เรื่องเดียวนะแต่เรื่องอื่นเราอาจจะเห็นด้วยกันได้เคารพกันได้นับถือกันได้นะคะขอให้ใจกว้างแบบนี้นะคะขอร้อง
ดูแล้วไม่ฟัง
แต่เราที่ไหน
ขอร้องไม่ใช่เดี๋ยวจะแบบโอ๊ยเราเห็นต่างเอ๊ะทำไมทำไมต้องมาเห็นต่างอะไรอย่างนี้ไม่เคารพเราเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี mindset ของคนในสังคมเนาะว่าถ้าเราเห็นต่างกันแสดงว่าเราก็ต้องต้องแบบไม่ชอบกันเออเห็นต่างกันก็ต้องอยู่ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะหนูว่าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเห็นต่างก็เฉพาะเรื่องนี้ไงเรื่องนี้เห็นไม่เห็นด้วยก็ขอแย้งหน่อยแต่ว่าเรื่องอื่นหรืออะไรอื่นๆเรายังอาจจะเห็นด้วยกันคุยกันได้อะไรแบบนี้ค่ะ
เอาจริงๆนะเอาพูดไปถึงเรื่องการใช้เครื่องแบบตำรวจแต่ถ้าใส่เครื่องแบบแล้วไปเป็นทำอะไรอยู่ใช้โซเชีย ในการที่คือแบบเหมือนต่อไปในเรื่องที่มันไม่เหมาะสมเช่นเรื่องเพศเรื่องการโชว์อะไรเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใช่ไหม
หนูรู้สึกว่าไม่ควรมันก็ไม่ควรเพราะว่าชุดข้าราชการมันก็เป็นชุดที่มีเกียรติใช่ไหมคะเราก็ต้องให้มันอยู่ในบริบทที่มันเหมาะสมอันที่ซีเรียสมากกว่าเรื่องที่ว่าเออใส่แล้วอวดโชว์อะไรอันนั้นอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่อันอื่นที่อีกอันนึงแล้วก็แล้วการที่ชาวบ้านเขาซีเรียสมากกว่าเรื่องนี้เยอะมากก็คือการที่ใส่ชุดข้าราชการแล้วไปเอาไปเบียดเบียนบีทาเขาอะ ไปเบียดเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าประพฤติตนไม่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจอะ
รู้ตามตัวอย่างมา เดี๋ยวก่อนนะนี่นี่นี่ แต่งเครื่องแบบ เอ่อไปเขาเรียกว่าอะไรนะมีความต่ำก็ไปเรื่องรถที่สอง
ไปตบทรัพย์ไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีจริงนะคะนี่เราต้องยอมรับหนูไม่ได้กล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่ข่าวอะที่มันมี
ไม่น่าจะมีนะพี่แพรรี่หรือยังเจออยู่
หนู หนูว่ามีแต่มันก็น้อยแหละด้วยความสังคมก็ช่วยกันช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์นะคะแล้วองค์กรตำรวจเองเขาก็ต้องรักษาภาพลักษณ์เขาอะไรเขา แต่มันก็เห็นเห็นอยู่ <laughs> มันก็มีข่าวมาเห็นเรื่อยๆ
คุณแพรรี่บอกว่าภาพลักษณ์คือสิ่งสำคัญของเรา
ใช่สำคัญกว่าการกอบกู้ภาพลักษณ์หรือการรักษาภาพลักษณ์ที่แท้จริงคือการทำให้ ชาวบ้านเขาเชื่อมั่นในองค์กรของเราถ้ายิ่งเป็นตำรวจก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปกป้องและรักษาสิทธิและความยุติธรรมแทนเราเป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านตัวตัวเล็กตัวน้อยคนเล็กคนน้อยมากกว่าที่จะไป ช่วยเหลือหรือเกื้อกูลพวกนายทุนหรือคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าถ้าตำรวจทำได้แล้วหนูเชื่อว่าตำรวจน้ำน้ำดีมีเยอะส่วนเยอะนะคะตำรวจมันมีทุกองค์กรนั่นแหละ น้ำดีน้ำเสียหนูว่ามันมีหมดแล้วหนูก็ยังเชื่อมั่นว่า น้ำดีมีเยอะกว่าน้ำเสียนะคะหมายถึงว่าตำรวจที่เขาแบบอุทิศตนเพื่อเพื่อเพื่อทำงานน่ะมีเยอะค่ะที่ดีๆคุณอาเรวัตก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ <laughs> อันนี้พูดแบบอันนี้พูดแบบถ้าไม่ได้ติดเรื่องความเห็นอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าคุณอาเรวัตก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยทำผลงานสร้างคุณให้แผ่นดินอะไรแบบนี้
ได้ยินคำพูดแบบ
ขอบพระคุณค่ะ
การ
ค่ะ
ยอมรับในรูปแบบ สงสัยนะว่าเอเรื่องที่ไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นเรื่องใส่ ไทย
ค่ะ
การ ทำให้อีกกลุ่มคนที่ยัง ไม่ตะขิดตะขวงใจหรือยังแบบรับไม่ได้อะไร
มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์นะคะเขามีสิทธิ์ตะขิดตะขวงใจเขามีสิทธิ์ไม่ยอมรับแต่การตะขิดตะขวงใจและการยอมรับก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ใช่ไหมคะเมื่อกฎหมายให้สิทธิ์สมมติเรื่องการสมรสเท่าเทียมเนี่ยถามว่าทุกวันนี้ต่อให้มีสมรสเท่าเทียมแล้วคนยังเห็นด้วย คนทุกคนในในในประเทศนี้เห็นด้วยกับเรื่องการสมรสเท่าเทียมหมดไหมไม่มีทางบางศาสนาเขาก็ยังมีความเชื่อทางศาสนาเขาว่าชายชายรักกันไม่ได้สมรสกันไม่ได้นู่นนี่นั่นหลายหลายองค์กรหลายหลายภาคส่วนก็ยังแอนตี้อยู่แต่คุณจะแอนตี้หรือคุณจะอะไรก็ตามแต่อันนั้นมันต้องอยู่ในมุมในพื้นที่ของคุณความเห็นคุณมันจะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้ก็แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยสมมติในครอบครัวคุณอย่างเงี้ยคุณจะไม่โอเคกับเรื่องนี้คุณก็ต้อง ปลูกฝังคุณก็ต้องคุยกับคนในครอบครัวคุณ ใช่ไหมคะหรือบางศาสนาไม่เห็นด้วยคุณก็ต้องบอกกล่าวกับศาสนิกคุณในพื้นที่ของคุณเท่านั้นแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบังคับคนอื่นหรือไม่มีสิทธิ์จะมาบอกว่าห้ามมีสมรสเท่าเทียมอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ากฎหมายมันต้องแฟร์และมันต้องยุติธรรมกับคนทุกคนไม่ว่าเขาจะมีเชื้อชาติ ภาษาศาสนาอะไรก็ตามแต่ เขาต้องอยู่เราทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่มันให้ความเป็นธรรมกับเราทุกคนอย่างเท่ากันเหมือนสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครเสียประโยชน์นะคะการที่คนกลุ่มคนเพศหลากหลายสามารถสมรสกันได้มันไม่ใช่ทำให้คู่ชายจริงหญิงแท้เสียผลประโยชน์อะไรจากการมีพรบอันนี้นะคะ มันไม่ได้หรือมันจะผิดกฎจักรวาลก็ไม่รู้อันนั้นก็ก็ต้องไปศึกษากัน นะคะว่ามันผิดกฎจักรวาลหรือเปล่าแบบที่ทนายบางท่านก็พูด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปศึกษาค่ะ <laughs> อันนี้ก็ต้องก็ต้องไปศึกษาก่อนนะคะอันนี้ไม่มั่นใจ
มาอะไรเงี้ย มันมีกำลังแฝงด้วย
ว่าว่าเราเข้าใจ อะไร เราก็จะไปตรงไหนท่านไม่มีแน่แต่ที่เห็นก็มีแบบนี้ก็ก็ก็ยอมรับได้ดีครับดี แต่ว่า เป็นปัจจุบัน เข้าใจว่า จะเป็นบท ฟังก่อนแล้วก็เข้าใจ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่ดีมากค่ะก็ก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายทั้งสองทั้งสองส่วนนั่นแหละต่อให้ไม่เห็นกันขนาดไหนก็ต้องเคารพกัน
คือ ท่านเอาความเห็นท่านออกมาเปิดในสาธารณะท่านก็ต้องยอมรับว่าเป็นอะไรแน่แต่นั้นเป็นตำรวจไม่ได้แต่ได้ทุกคุณมองเลยว่าใครคิดเหมือนเราไม่เหมือนเราก็ก็ก็เหมือนกัน
งานเรื่องตำรวจเป็น แอล จี บี ที เป็นด่าน จำได้ไหมตำรวจท่องเที่ยวคุณแพรรี่เคยเจอไหมคะเคยเคยเห็นไหมคะ
อ่าหนูเคยหนูเคยออกงานกับท่านครั้งหนึ่งอ่ะนะคะที่บุรีรัมย์งานลูกชิ้นยืนกิน น่ารักมากน่ารักมากแต่งตัวเป็นลิซ่าเลย
ก็นั่นนั่นคือเป็นตำรวจนะ
ใช่ค่ะ
ว่าที่ตำรวจแล้วเป็น แอล จี บี ที ที่น่ารักมากแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของตำรวจเลยนะ มี มี เอฟ ซี เยอะแยะมากมาย
ใช่มุมที่น่ารักหลายคนเนี่ยมันก็มันก็ทำให้คนเข้าถึงเข้าถึงเข้าถึงเอ่อองค์กรตำรวจได้ง่ายขึ้นด้วยนะถ้ามีมีแบบเอ่อเจ้าที่ตำรวจที่เขาเป็นเพศหลากหลายอะไรแบบนี้หนูรู้สึกว่าท่านเหล่านี้ท่านจะทำหน้าที่ได้บางมิติได้ดี
ในการเลือกความใช้นโยบายแบบนี้ ตอนไหนที่จะเลือกใช้ ให้ก่อการร้ายคนแบบนี้ก่อการร้ายแบบไหนผมว่ามันก็จะยิ่งทำให้องค์กรมันลื่น
ใช่ถูกต้องค่ะอันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ
ยังมีเรื่องความเรื่องนะแฮร์รี่นะพอมีเวลาสักสองนาทีนะ
มีค่ะได้ค่ะ
อ่า
ค่ะที่คุณอนุชาบอกว่าตำรวจเจ็บหรือเสียทีไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียใจแสดงออกวันเดียว คนข้างกาย ข้างดูแลตลอดไปอย่าดูแคลนกัน
อ่า
คงจะบอกว่าคุณอาที่เขามีความรักมีครอบครัวแบบอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเพศไหน เนี่ยความสัมพันธ์ที่เขาครอบครัว มาเขาก็จะดูแคลน
ใช่ขอแค่ว่าเวลาที่เขาปฏิบัติหน้าที่เวลาเขาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของของของข้าราชการขอให้เขาปฏิบัติหน้าที่อย่างอย่างอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังแล้วเขาก็ไม่ได้เบียดไม่ไม่ฉ้อราษฎร์ไม่บังหลวงนะคะแล้วก็ไม่ไม่ไม่เบียดบังเอาเวลาราชการไปทำอย่างอื่นอันนั้นถ้าเป็นแบบนั้นหนูจะซีเรียสมากกว่าเช่นถ้าหนูเห็นว่าเอ่อแฟนเจ้าที่ตำรวจเอารถตำรวจไปซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นน่ะหนูจะรู้สึกว่าอันนี้ฉันซีเรียสนะเพราะว่าฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีใช่ไหมฉันก็คาดหวังว่าเออเออเออสมบัติแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยจะถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของของสาธารณะไม่ใช่ของส่วนบุคคลอะไรแบบนี้
อ่ะคุณแพรรี่หนึ่งนาทีสุดท้ายคำถามนี้ดีผมว่าน่าจะเกิดจากคำถามนี้แหละอยากถามคุณผู้ฟังทางบ้านบอกว่า สมัยเนี้ยคือเมื่อได้รับการยอมรับแล้วเนี่ยเขาก็ดีใจแล้วก็เขาเข้าใจในสิ่งที่กฎหมายให้โอกาส ว่าพอทุกอย่างมันมากไปแต่เราเห็น อะไรทำให้เขา เห็นหัวใจอะเราใช้คำแล้วกัน
สบายใจ
เออเขาสบายใจที่อยากให้บอกว่าอยากให้คุณแพรรี่เนี่ยช่วยเตือนหน่อย
หนูมองว่ามันต้องแฟร์กันและเท่ากันหมดอย่าอย่าให้มาตรฐานแบบนี้มันถูกนำมาใช้เฉพาะกับคู่รักที่เป็น แอล จี บี ที คิว เพราะต่อให้เป็นคู่รักที่เป็นชายจริงหญิงแท้การมีพฤติกรรมทางเพศหรือมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวที่มันไม่เหมาะสมมีหมดทุกคู่มีหมดทุกคู่และสังคมก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันในการมอง และหนูก็หนูก็เห็นด้วยว่าในคู่รักที่เป็น แอล จี บี ที คิว ก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีกรอบมีมาตรฐานของความรัก ในลักษณะที่ เคารพอ่ะเคารพแล้วก็รู้จักรู้จักแบบเออเคารพเคารพประเพณีเคารพจารีตเคารพอะไรที่ที่มันเป็นความดีงามของสังคมแบบเดียวกันกับคู่รักอื่นเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะและ
ค่ะ
จบด้วยข้อคิดดีๆจากคุณแพรรี่วันนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะคะคุณแพรรี่คะ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะพบกันสัปดาห์หน้า
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาแล้วค่ะ โอ้ย รับบทเออรับบทรับบทสัมภาษณ์ฉ่ำ เออนานๆก็จะแบบ feeling แบบมีสาระแบบนี้สักทีนะคะทุกคนนานๆก็จะมี feeling แบบ เออฉ่ำนะ ฉ่ำก็วิทยุเขาโทรมาก็อ่ะขอความเห็นหน่อยรับบทให้ความเห็นเราเป็น influ เราก็ต้อง เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไงเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราก็มีหน้าที่ให้ความคิดความอ่านกับผู้คนในมุมมองแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกภาพ นะเราเป็นส่วนหนึ่งในสหภาพ สหภาพ แอล จี บี ที คิว นะคะเราเป็นสมาชิกของสหภาพ แอล จี บี ที คิว โลกนะคะ <laughs> เราก็ต้องเราก็ต้องให้ความเห็นเขา เราก็ต้องให้ความเห็นเขาหน่อย เออนั่นแหละจบ ก็จบไปนะคะเขา